สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่มุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษมผมมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยากแนะนำให้เพื่อนๆชื่อร้านย่างเตาถ่านอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายสี่ฝั่งขาเข้าเป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติความอร่อยที่ไม่เหมือนใครมาถึงผมก็มาดูเมนูก่อนเลยครับที่นี่จะขายอาหารแบบเป็นเซตเซตเริ่มต้นสองเก้าเก้าหรือสั่งแบบเป็นจานก็มีเป็นร้านอาหารสไตล์ย่างมาให้แล้วมาอุ่นกินที่เตานี้ผมก็ได้สั่งเป็นเซตสองเก้าเก้าในเซตนี้จะมีหมูสามชั้นผักกุ้ยช่ายหมูสันคอเห็ดเข็มทองเอ็นไก่มันฝรั่งและเนื้อเสือร้องไห้มาพร้อมน้ำจิ้มสามแบบผงหม่าล่าซีฟู้ดน้ำจิ้มมะเขือเทศจานนี้เต้าหู้เหม็นทอดโรยผงหม่าล่าอร่อยมากและยำแตงกวาจานนี้เรียกว่าเห็ดน้ำซุปนำเห็ดไปวางบนกองเนื้อพอสุกจะมีน้ำซุปไหลออกมาอันนี้แปลกมากแต่รสชาติดียังมีอีกหลากหลายเมนูอย่างเช่นยำหูหมูผัดเผ็ดอัณฑะวัวถ้าบอกร้านว่ามาจากช่องผมรับแหนมฟรีไปเลยหนึ่งจานที่นี่มีเครื่องดื่มแอลบริการจะสั่งมาเป็นกับแกล้มก็ดีหรือมากับครอบครัวก็สั่งเป็นเซตแบบผมรับรองอิ่มคุ้มแน่นอนร้านเปิดบริการทุกวันห้าโมงถึงเที่ยงคืนเป็นรสชาติอาหารที่แปลกใหม่สำหรับผมมากแต่มีความอร่อยที่ลงตัวไม่เหมือนใครให้ทุกคนมาลองดูและจะลืมการย่างหมูกระทะที่น้ำมันกระเด็นไปเลยร้านอยู่ริมถนนสายสี่มุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษมขับรถหน้าสวนพุทธมณฑลขับรถมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือติดกับร้านเจ๊กจุนต้มเลือดหมู